สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ปฏิภาณ Channel นะครับวิดีโอนี้เนี่ยผมก็จะพาทุกคนนะครับมาเรียนรู้การใช้งาน Figma ในการออกแบบ Website กันนะครับ ซึ่ง Figma ก็จะเป็นเครื่องมือตัวหนึ่งนะครับที่ดีมากเลยนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยสามารถใช้งานได้บนเว็บเบราว์เซอร์เลยนะครับ ไม่ต้องดาวน์โหลดหรือว่าติดตั้งอะไรเพิ่มเติมนั่นเองนะครับ โอเคครับ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับมาเรียนรู้การใช้งาน Figma กันเลยนะครับ โอเค อันดับแรกเนี่ยนะครับก็ให้ทุกคนมาที่ Website figma.com นะครับ จากนั้นก็ล็อกอินเข้ามานะครับ ซึ่งถ้าใครไม่เคยมีโปรเจกต์อะไรเนี่ยนะครับ ก็จะเจอหน้าเปล่าๆ แต่ตรงเนี้ยผมมีโปรเจกต์ที่ผมโหลดมาดูดีไซน์อะไรพวกนี้นะครับ ก็จะเห็นว่ามันจะมีเยอะแยะเลยนะครับ โอเค ทีนี้ครับก็ไม่ต้องสนใจตรงนี้นะครับ เดี๋ยวให้ทุกคนมาทำการสร้างโปรเจกต์ใหม่นะครับ ก็มากดที่บวกตรงนี้นะฮะปึ๊บ อ่ะ ก็เดี๋ยวเราจะเลือกเป็น blank canvas ตรงนี้นะครับ แล้วก็กด create file เลยนะครับ โอเคครับ หลังจาก create เสร็จเรียบร้อยก็จะเจอหน้าว่างๆแบบนี้นะครับ อันดับแรกเลยผมจะให้ทุกคนเนี่ยเปลี่ยนจาก untitled เนี่ยเป็นชื่อโปรเจกต์ของเรานะ ผมจะเขียนว่า web design 101 แล้วกันนะครับผมโอเคนะฮะ จากนั้นเนี่ยผมจะพาทุกคนมาวางในส่วนของตัวนี้ครับก็คือ frame นะฮะ หรือว่ากดคีย์ลัดก็ได้ตรงนี้นะครับ ก็คลิกมา และให้ทุกคนเนี่ยนะครับลากเป็นสี่เหลี่ยมตามนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวให้ทุกคนคลิกนะครับ แล้วก็มาปรับความกว้างนะ ผมก็จะปรับความกว้างอยู่ที่ 1920 พิกเซลนะครับ เราจะได้ความกว้างตามนี้อ่ะทีนี้ครับ เรื่องของคีย์ลัดผมลืมพูดไปก็คือคีย์ลัดที่ทุกคนควรรู้เลยนะครับ มันจะทำให้ทุกคนเนี่ยทำงานได้ไวแล้วก็สะดวกขึ้นก็คือคีย์ลัดในการซูมก็จะเป็นการกด Command นะครับ หรือใน Windows น่าจะกด Control นะ อันนี้ผมไม่แน่ใจก็ลองกดดูนะครับ ถ้าใน Mac เนี่ยจะเป็นการกด Command นะครับ โอเค หรือว่าการdrag นะครับ drag เมาส์ลากหน้าจอก็จะเป็นการกด Space Bar แล้วก็คลิกแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นการ drag หน้าจอแบบนี้นะครับ drag ตัว workspace ของเรานะครับ โอเค ตามนี้นะครับ การซูม การ drag ลากนะครับ จากนั้นนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาเพิ่มความสูงสักนิดหนึ่งนะครับ ความสูงเนี่ยผมจะเซตเป็นสัก 5,000 ไปก่อนนะครับผมต้องการให้เฟรมของผมมันมีความสูงนิดนึงแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ จากนั้นเนี่ยผมจะมีในส่วนของตัวคอนเทนเนอร์ที่ผมต้องการที่จะสร้างขึ้นมาเพื่อให้พวก Element ที่ผมจะดีไซน์ต่างๆเนี่ยมันอยู่ในกล่องตัวนี้นะครับ ก็จริงๆเนี่ยให้ทุกคนสร้างนะครับ ตัวนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาใช้เป็น rectangle แล้วกันนะครับ ก็คลิกลากตรงนี้นะฮะ จากนั้นเนี่ยผมจะกำหนดความกว้างนะครับ ก็คลิกที่กล่องนะฮะกำหนดความกว้างอยู่ที่ 140 พิกเซลแล้วกันนะครับ ไอตัวนี้เนี่ยจะเป็นคอนเทนเนอร์นะ ผมก็จะมาวางตรงกลางนะครับ ซึ่ง Figma เนี่ยมันจะดีมากเลยก็คือมันจะมีเนี่ยเห็นไหม เขาจะ snap ให้เราเลยนะครับ อย่างเช่นตรงเนี้ยก็คือกึ่งกลางพอดีนะครับ ก็วางลงไปปุ๊บ ทีเนี้ยให้เราคลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็ผมจะเอา fill ออกไปนะครับ ผมจะปรับเป็น transparent นะครับ แต่ว่าผมเนี่ยจะเพิ่มในส่วนของ stroke ก็คือกดบวกตรงนี้นะครับทุกคนปุ๊บ stroke เนี่ยความหนาของเส้นก็คือ 1 นี่แหละนะครับ โอเคนะฮะ จากนั้นความสูงครับ ผมก็จะคลิกตรงนี้แล้วก็ปรับ height เนี่ยเป็น 5,000 ให้มันเท่ากับตัว เฟรมของเรานะครับ โอเค ก็จะเห็นว่านี่คือจะเป็นเส้นคอนเทนเนอร์นะฮะ เพราะว่าเวลาผมดีไซน์เนี่ยผมต้องการให้พวกแบบ element ต่างๆเนี่ยมันไม่เกินตัวกล่องตัวนี้ออกไปนะครับ ก็จะให้มันอยู่กึ่งกลางตามนี้นั่นเองนะครับ โอเค หลังจากเราได้เส้นคอนเทนเนอร์ตามนี้ก็ให้ทุกคนเนี่ยกดที่แม่กุญแจตรงนี้ครับ เป็นการล็อกตัวกล่องตัวนี้หรือว่าตัว layer ตัวนี้แล้วกันนะครับ โอเค ก็ตามนี้นะทุกคนได้แล้วนะครับ ทีนี้นะครับส่วนแรกเลยก็คือผมจะพามาทำในส่วนของตัว navigation bar นะครับ ก็เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยให้ทุกคนนะครับทำการสร้างนะครับ ตัวนี้ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งก็คือ rectangle นะครับ ผมจะวาดยาวมาแบบนี้เลยนะครับ โอเคนะฮะ ตามนี้ จากนั้นความสูงผมจะปรับให้มันเหลือแค่ 50 นะครับ แล้วก็พื้นหลังนะครับ พื้นหลังเดี๋ยวผมจะให้มันเป็นสีขาวเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของเอฟเฟกตรงนี้นะฮะ ผมจะกดบวกมาปุ๊บ เอฟเฟกเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะใช้เป็นตัวอะไร จะมี inner shadow drop shadow layer blur background blur นะครับ ผมจะเลือกเป็น drop shadow แล้วกันนะครับ เนี่ย พอทุกคนคลิกทุกคนก็จะเห็นว่ามันจะมีในส่วนของ shadow เนี่ยปรากฏขึ้นมาแบบนี้นะครับ โอเค ตามนี้นะฮะ จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะสร้างกลุ่มขึ้นมานะครับ ก็ให้ทุกคนมาคลิกที่ layer ตัวนี้ เดี๋ยวผมจะตั้งชื่อใหม่เป็น nav bar แล้วกันนะครับ จากนั้นเนี่ยให้ทุกคนกด command นะครับ บวกกับ G นะครับ ก็จะเป็นการสร้างกลุ่มขึ้นมานะครับ อันนี้กลุ่มผมก็จะตั้งชื่อใหม่ว่าเป็น nav bar group แล้วกันนะครับผม โอเค หรือว่าจริงๆไม่ต้องมีกลุ่มก็ได้นะครับ เอาแค่นี้แล้วกันนะครับ สั้นๆ ซึ่งข้างในนี้เราก็สามารถกดแตกออกมาดูได้นะครับ ก็จะเห็นว่าเราจะมีพวก element ต่างๆในนี้นะครับ โอเค ส่วนต่อไปก็คือเดี๋ยวผมจะมีการวางโลโก้ลงไปนะครับ ซึ่งโลโก้เนี่ยผมมีรูปภาพที่ผมเตรียมไว้อยู่แล้วตามนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งรูปภาพนี้ไว้ให้ทุกคนนะครับ จะได้แบบทำตามได้เลยนะ ซึ่งในการที่เราจะเอารูปภาพเข้ามาก็ง่ายๆเลยครับ เราสามารถลากเข้ามาได้เลยปุ๊บ เห็นไหมนะครับ ทีนี้เนี่ยเวลาที่เราจะปรับรูปภาพใช่ไหมทุกคนจะต้องกด Shift ด้วยนะ ถ้าทุกคนไม่กด Shift เนี่ยมันจะกลายเป็นแบบนี้เห็นไหมฮะ ดังนั้นจะให้กด Shift พอกด Shift มันจะเหมือนกับว่ามันจะเป็นการล็อกนะครับ ขนาดของรูปภาพไว้ แล้วก็ให้ทุกคนลากนะครับ ย่อมาตามนี้นะฮะ ผมเอาสัก 48 แล้วกัน ความสูงความกว้างนะครับ ตรงนี้อาจจะลดลงอีกแล้วกันสัก 40 นะฮะ โอเคนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของโลโก้นะ ตรงนี้นะฮะ ผมจะ ลงมาประมาณนี้แล้วกันนะครับผมโอเคนะฮะ ตามนี้นะครับ จากนั้นในส่วนต่อไปก็คือจะเป็นส่วนของเมนูนะครับ ผมก็จะให้ทุกคนมาที่เครื่องมือตัวนี้ครับ text นะฮะ หรือว่าคีย์ลัดก็คือ T นะครับ แล้วก็มาคลิกตรงนี้ฮะ จากนั้นเนี่ยเราจะทำการเขียนเมนูลงไปนะครับ ซึ่งเมนูตรงนี้เดี๋ยวผมขอไปดู Website ต้นแบบเดี๋ยวผมขอเขียนคำว่า home ไว้ก่อนแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ในส่วนของเมนูเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาตามจาก Website apple.com เลยก็จะมี Mac iPad iPhone Watch TV Music Support นะครับ โอเค ก็จะเปลี่ยนนะครับ ดับเบิลคลิกเปลี่ยนเป็น Mac นะครับ จากนั้นผมจะจัดให้มันอยู่ตรงกลางของตัว navbar ตรงนี้นะฮะ แล้วเวลาที่ทุกคนเนี่ยต้องการที่จะก๊อปมาอีกตัวหนึ่งทุกคนก็กด Shift บวกกับ Option นะใน Mac นะครับ ถ้าใน Windows ก็น่าจะกด Alt นะครับ หรือว่า Alternate นะครับ จากนั้นก็คลิกลากมาทางขวาประมาณนี้นะครับ โอเค แล้วผมก็จะเปลี่ยนเป็น Mac แล้วก็ iPad iPhone Watch นะครับ ก็จะเป็น iPad นะฮะ โอเค หลังจากที่ทุกคนเขียนเสร็จเนี่ย ก็กดคลิกตรงไหนก็ได้นะ มันจะเป็นการออกมาแบบนี้นะฮะ แล้วก็ลากมาอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น iPhone นะครับ Watch นะฮะ เหมือนเดิมครับ กด Shift Option แล้วก็ลากขวามานะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็น Watch นะฮะ ต่อไปก็เป็น TV นะครับ ต่อไป Music Support นะฮะ Music แล้วก็ Support นะฮะ โอเค ตามนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ ทุกคนจะเห็นว่าตำแหน่งของตัวเมนูเนี่ย มันยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ใช่ไหม ก็ให้ทุกคนมาคลิกที่ตัวแรกครับ จากนั้นกด Shift ค้างนะครับ เป็นการเลือกหลาย ๆ ตัวแบบนี้นะฮะ จากนั้นให้มาที่ไอคอนตัวนี้ครับ 3 ขีดนะฮะ แล้วก็เลือกที่ distribute horizontal spacing นะครับ คลิก นี่ครับ มันจะทำการจัด space ตามนี้นะฮะ โอเค นี่ครับ สวยงามแล้ว ซึ่งในส่วนของฟอนต์เนี่ย ทุกคนก็เปลี่ยนได้ตรงนี้นะฮะ แต่ผมเนี่ยเอาเป็น Roboto แล้วกันนะครับผม โอเคนะฮะ โอเค ทีนี้เนี่ยทุกคนมาสังเกตในส่วนของ layer ตรงนี้ครับ จะเห็นได้ว่าไอ้พวกโลโก้กับเมนูพวกเนี้ยมันยังไม่อยู่ในกลุ่ม navbar ใช่ไหมนะครับ ก็ให้ทุกคนมาคลิกที่โลโก้ แล้วก็กด Shift ค้างไว้ แล้วก็เลือกไปที่ตัว support มันจะเป็นการคุมเลือกทั้งหมดทุกตัวนะฮะ จากนั้นก็คลิกลากย้ายเข้ามาที่กลุ่ม navbar ตัวนี้ ให้มันอยู่ในกลุ่มตัวนี้นะครับ ซึ่งพอเรานะครับลองลากดูเห็นไหม มันก็จะเป็นกลุ่มของมันนะครับ โอเค ตามนี้นะครับทุกคนก็เสร็จเรียบร้อยนะครับในส่วนของ navbar นะครับ ต่อไปนะครับทุกคนก็จะเป็นในส่วนของตัว hero หรือว่า header อะไรก็ตามนะครับ ตรงนี้ผมก็จะขอเดี๋ยวผมเข้าไปที่เมนู Mac นะฮะ ผมจะเอาตามนี้แล้วกันนะ ผมจะเขียนว่า welcome to the future of Mac นะครับ โอเค ตรงนี้เดี๋ยวเราจะมานะครับ เลือกที่ text นะ ผมจะเขียนข้อความใหม่นะครับ ก็ welcome to the future of Mac ตามนี้ใช่ไหมฮะ จากนั้นเดี๋ยวผมจะขอ มาที่ด้านขวาตรงนี้ครับ ผมจะเปลี่ยนฟอนต์เป็น bold นะครับ แล้วก็ จัดกึ่งกลางด้วยตัวนี้ฮะ text align center นะครับ จากนั้นเปลี่ยนขนาดฟอนต์นิดนึง ผมจะเปลี่ยน โอ้ ตรงนี้ตัวใหญ่มากเลย เอาสัก 90 หรือว่าสัก 72 อ่ะ สัก 72 นะครับทุกคนก็ลากมันมาตรงกลาง นี่นะครับ มันก็จะมีเส้นไกด์แบบที่เขา snap ให้เรานะฮะ อ่ะ ตามนี้ฮะ จากนั้นเดี๋ยวผมจะเอารูปภาพมา โอเค ผมก็จะเอารูปภาพนี้เลยนะ ก็คือจะเป็นตัวนี้ฮะ ลากเข้ามานะครับ เอามาวางตรงนี้เลย ตรงกลางตรงนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวขอปรับก่อน โอเค นี่ฮะ กลางแล้วนะครับ ก็ดูจากเส้นส้มๆนะครับ เป็นเส้นไกด์ของเรา อ่ะ นี่ครับ เดี๋ยวตรงนี้ มีปุ่มอะไรไหม เดี๋ยวผมขอสร้างปุ่มอีกปุ่มหนึ่งแล้วกันตรงนี้ ด้านล่างตรงนี้ฮะ ก็ให้ทุกคนเนี่ยเหมือนเดิมครับ มาที่ rectangle ตรงนี้ ผมจะลากมา ซึ่งขนาดของปุ่มเนี่ยก็คลิกนะครับ ผมจะให้มันอยู่ที่ 100 พิกเซล ความสูง 30 พิกเซลนะครับ ก็ลากมาตรงกลางแบบนี้นะฮะ จากนั้นผมจะเปลี่ยนสีนะครับ เป็น สีเขียวๆประมาณนี้ โอเคนะครับ แล้วก็ลองซูมเข้าไป ก็กดคลิกนะครับ เราสามารถปรับ radius ให้กับปุ่มได้ก็คือให้มันมีแบบ มนๆตรงนี้นิดนึง อ่ะ ผมปรับเป็น 5 radius นะ นี่นะฮะ ทุกด้าน 5 radius นะครับ หรือว่าปรับตรงนี้ก็ได้เนี่ยนะครับ โอเคนะฮะ จากนั้นข้อความครับ ข้อความตรงนี้ก็เหมือนเดิมมาที่ text คลิกลงไปนะครับ ผมก็จะเขียนว่า buy now ซึ่งข้อความตรงนี้เดี๋ยวผมขอปรับเป็น regular นะครับ แล้วก็ ขนาดฟอนต์สัก 14 นะครับผม เอามาวางตรงกลาง แล้วก็ผมจะเปลี่ยน สีตรงนี้เป็นสีขาวนะครับ โอเค ตามนี้นะครับทุกคน จากนั้นเดี๋ยวเอาอันนี้ขยับขึ้นมานิดนึงประมาณนี้นะฮะ โอเค นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวไอ้ตรงปุ่มเนี่ยเราอาจจะเพิ่มเงาก็ได้นะ ก็คลิกที่ปุ่มแล้วก็มาเพิ่มในส่วนของ effects ตรงนี้บวกไป ก็จะมี drop shadow เพิ่มมานะครับ ซึ่งไอตัว drop shadow เนี่ยนะครับ ทุกคนก็สามารถคลิกเข้าไปตรงรูปตรงนี้นะครับ effect settings เนี่ย ทุกคนก็ปรับตำแหน่ง x y ได้นะครับ แกน x ผมเอาสัก 2 นะครับ แกน y ก็เหมือนกันสัก 2 นะครับ ความเบลอก็สัก 5 อะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ปรับ opacity ได้ตรงนี้นะครับ ก็เอาตามนี้แล้วกัน 25% นะครับ อ่ะ เสร็จเรียบร้อยนะครับทุกคนในส่วนของตัว header นะ ก็เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับผมตามนี้นะครับ ทีนี้อย่าลืมนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะต้องมีการกรุ๊ปด้วยใช่ไหมผมก็จะเลือกข้อความตรงนี้แล้วก็กด Shift ค้างนะครับ แล้วก็คลิกที่ตัวนี้นะครับ นี่จะเห็นได้ว่านี่คือทั้งหมดของมันใช่ไหมครับ element ของมัน ก็ Command G ปึ๊บกรุ๊ปมันนะครับ ตรงนี้ผมจะตั้งชื่อว่า header นะครับผม โอเค ตามนี้นะฮะ ส่วนต่อไปนะครับทุกคนก็คือจะเป็นส่วนของ ข้อมูลเพิ่มเติมนะ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะมาดูรูปภาพก่อน ผมจะเอาเป็น Headphone ตัวนี้แล้วกันนะครับ ก็ลากลงมานะครับ จะเป็น Beats นะฮะตัวนี้ก็กด Shift แล้วก็ย่อรูปภาพนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ผมจะวาง ประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเคนะฮะ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวผมขอมาที่น่าจะเป็นในส่วนของ Music นี่ครับ แล้วก็ Beats ตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวผมขอดูข้อมูลก่อน เพราะว่าผมขี้เกียจเขียนเองนะฮะ ตรงนี้ผมจะเอาเป็น headphone ตรงนี้แล้วกันนะ ก็เหมือนเดิมครับ เลือกไปที่ text นะฮะ แล้วก็คลิกนะครับ ผมจะเขียนว่า headphones นะฮะ ก็จะเอาเป็นตัวหนานะตรงนี้นะครับ โอเค วางประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็จะมีข้อความต่อแล้วกัน ก็คือผมจะเอาเป็น ตามนี้นะ Beat Solo 3 Wireless Headphones นะฮะ โอเค ก็เหมือนเดิมครับ กด Shift Alternate หรือว่า Shift Option นะครับ ลากลงมา ดับเบิลคลิกแล้วก็วางนะครับ ข้อความลงไป ซึ่งตรงนี้ก็ผมจะปรับ นะครับเป็น regular แล้วก็ขนาดฟอนต์เนี่ยเป็นสัก 14 อ่ะ 18 แล้วกัน โอเค นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะตัดตรงนี้ลงมา โอเค แล้วก็ให้มันชิดซ้ายนะครับ เดี๋ยวตรงนี้มี space นิดนึงนะครับ แล้วก็ผมจะลากมันมาประมาณนี้นะครับ นี่ฮะ โอเค จากนั้นเนี่ยผมอาจจะมีสีให้เลือกด้วยแล้วกัน ผมก็จะเอา ตัว ellipse ตัวนี้ฮะ ผมจะวาด กด Shift ค้างไว้ด้วยนะครับ ขนาดสัก 16คูณ16 นะครับ ตรงนี้ก็คือจะเป็นสีนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยน fill เป็นสีแดงๆ แล้วก็คลิกนะครับ กด Shift Option ลากมา แล้วก็ลากมา ระยะห่างก็แล้วแต่นะ ทุกคนไม่ต้องตามผมเป๊ะก็ได้นะ แล้วแต่นะครับ เดี๋ยวตรงนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นสี น้ำเงินน้ำเงิน แล้วก็จะเป็นสี เทาๆนะครับ ประมาณนี้นะ โอเคนะครับ ซึ่งตรงนี้เราอาจจะมีเงาด้วยนะ ก็คลิกไปแล้วก็มาที่ Effect ผมจะเลือกเป็น Inner Shadow นะ เห็นไหม มันก็จะเป็นแบบเหมือนกับว่าเราเลือกปุ่มตัวนี้อยู่อ่ะ เดี๋ยวตรงนี้นะครับ ผมขอขยับมาอีกนิดนึงแล้วกัน ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวตรงนี้ขยับออกไป แล้วก็นี้ขยับเข้ามา ก็ปรับตามที่ทุกคนรู้สึกว่ามันโอเคเลยนะฮะ อันนี้ผมก็จะปรับตามของผมนะ ก็ตามที่ผมบอกว่าไม่ต้องเป๊ะเหมือนผมก็ได้นะครับ เอาที่ทุกคนเนี่ย พึงพอใจเลยนะฮะ อ่ะ โอเค เสร็จเรียบร้อยนะ ในส่วนของ headphones ตัวนี้ ก็เหมือนเดิมครับ เราจะต้องมากรุ๊ปมันเพื่อให้มันเป็นแบบส่วนๆของมันนะ ผมก็จะคลิกตรงนี้ Shift ค้างแล้วก็เลือกตรงนี้นะครับ แล้วก็ Command G นะครับ ตรงนี้ผมก็จะเขียนว่า headphones นะฮะ โอเคนะครับ จากนั้นครับส่วนต่อไปก็คือ เดี๋ยวผมจะดูรูปภาพก่อน เอาเป็นรูปภาพตัวนี้แล้วกันนะครับ นี่เอามาวางไว้ตรงนี้เลยนะฮะ ปึ๊บผมจะย่อขนาดสักประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวใหญ่นิดนึงนะฮะ โอเค แล้วก็ไปดูคอมนะครับ น่าจะเป็น Mac นะฮะ แล้วก็ จะเป็น Mac Pro ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวขอไปดูข้อมูลกันนะครับ ว่าเราจะเขียนยังไงดีนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวผมขอเขียนด้านบนตรงนี้เลยแล้วกัน ก็คือ เอาข้อความมานะครับ จะเขียนว่า Mac Pro นี่นะครับ แล้วผมก็จะเพิ่มขนาดข้อความนะครับ แล้วก็เอาไว้ประมาณนี้ จากนั้นเลือกเป็นตัวหนานะครับ bold นะฮะ แล้วก็ผมจะเอาข้อมูลมานะครับ ตรงนี้ก็เอาเป็นตามนี้แหละนะครับ ปึ๊บ เหมือนเดิมครับ ซึ่งข้อความตรงนี้นะครับ เราสามารถคลิกลากได้นะ มันก็จะเป็นเหมือนแบบการสร้างกรอบของข้อความขึ้นมา แล้วเวลาที่เราวางข้อมูลลงไปเห็นไหมนะครับ มันก็จะอยู่ในกรอบนี้ แต่ว่าตรงเนี้ยข้อมูลมันเยอะเกินนะ ผมจะปรับฟอนต์หน่อยสัก 18 นะ เห็นไหม มันก็จะอยู่ในกรอบตรงนี้นะฮะ แล้วก็ผมจะปรับขนาดฟอนต์นะครับเป็น regular โอเคนะฮะ เดี๋ยวก่อน กด Command C นะ ถ้าเกิดทุกคนทำอะไรผิดพลาด อย่างเช่นไปเผลอกดลบอะไรเงี้ย ถ้าจะย้อนกลับมาก็กดCommand หรือว่า Control บวกกับ Z หรือว่า Z นั่นเองนะครับ จากนั้นเดี๋ยวผมจะมีอะไรเพิ่มเติมดี เอาเป็นปุ่มตัวนี้แล้วกันนะครับ Watch the film นะครับ โอเค ผมก็จะก๊อป เดี๋ยวจริงๆ สร้าง text ใหม่ขึ้นมาก็ได้นะครับ ปึ๊บ Watch the film นะครับ แล้วก็ตรงนี้เอาขนาดสัก 24 แล้วกันนะครับ จากนั้นผมจะเอามาวางไว้ตรงนี้ จริงๆเอาเท่ากันก็ได้ 18 นะครับ แล้วก็เปลี่ยนจาก bold เนี่ยเป็น regular นะครับ จากนั้นเนี่ยเราอาจจะมีไอคอนอะไรสักตัวหนึ่งก็ได้นะ หรือว่าเดี๋ยวผมเปลี่ยนสีแล้วกันตรงนี้เป็นสีแบบฟ้าๆนะครับ ตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้อาจจะมีเพิ่มไอคอนอะไรก็ได้นะ แต่ผมขอไม่เพิ่มแล้วกัน เอาเป็นตามนี้แล้วกันนะครับ โอเค ก็ตามนี้นะทุกคน อยากจะเพิ่มอะไรก็แล้วแต่ทุกคนเลยนะ แต่ผมจะเอาแค่นี้แล้วกันนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ หลังจากเราเสร็จทีละส่วนเราก็มากรุ๊ปมันนะครับ Shift แล้วก็คลิกตัวแรกนะครับ จากนั้นกด Command G นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น Mac Pro นะครับ โอเคนะฮะ โอเค มาดูส่วนต่อไปนะครับ ก็มาดูรูปภาพก่อน ผมจะเอารูปนี้เนาะ เพราะว่ามันเหลือรูปนี้แล้วนะครับ เป็นรูปคอมตัวสุดท้ายนะ ก็มาวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวตัวสุดท้ายผมจะวางรูปนี้แล้วก็ตามด้วย footer นะฮะ นี่ครับ ซึ่งก็เหมือนเดิม เดี๋ยวผมจะมาที่ Mac นะฮะ แล้วก็ไปที่ iMac นะ หรือว่า iMac Pro เดี๋ยวผมไปที่ iMac Pro ดีกว่านะครับ โอเคนะครับ iMac Pro เดี๋ยวเลื่อนลงมาดูว่ามีข้อมูลอะไรนะฮะ ซึ่งจริงๆก็เอาแบบข้อมูลด้านบนก็ได้ตามนี้นะครับ ผมจะขอเขียน เดี๋ยวตรงนี้ผมเอาแบบอยู่ตรงกลางได้ไหม ก็ได้อยู่นะครับ ไม่ได้มีใครห้ามนะ <laughs> เดี๋ยวจริงๆตรงกลางมันจะดูแบบ เอาตรงด้านขวาแล้วกันนะครับ แล้วก็เราจะเขียนข้อความนะครับ iMac Pro นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น 36 ใช่ไหม หรือว่าเท่าไหร่ เดี๋ยวตรงนี้ดูก่อน อ๋อ 72 นะครับ โอเค จะให้มันเหมือนกันหน่อยก็ 72 นะฮะ น้ำหนักฟอนต์ก็เป็น bold นะฮะ แล้วก็มาวางประมาณนี้ โอเค จากนั้นก็จะก๊อปข้อความตรงนี้ครับ power to the pro นะครับ เดี๋ยวผมจะ เอามาวางตรงนี้ power to the pro แล้วก็ลดขนาดให้เหลือสัก 36 นะฮะ เปลี่ยนฟอนต์เป็นจริงๆเอาเป็น bold เหมือนเดิมก็ได้นะ แต่ผมเดี๋ยวขอเอาเล็กลงนิดนึงสัก 24 นะครับ มาวางไว้ตรงนี้ปึ๊บ แล้วก็ตามด้วยข้อความเหมือนเดิมครับ ผมจะลากให้มันอยู่ในกล่องประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้เผลอคลิกออกไปนะครับเมื่อกี้ ไปก๊อปข้อความมาตรงนี้ฮะ ก็วางลงไปนะครับ แล้วก็เปลี่ยนขนาดฟอนต์เป็น 14 นะครับ แล้วก็ผมจะปรับน้ำหนักฟอนต์เป็น regular ตามนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้มันชิดตรงนี้นิดนึง โอเคนะครับ นี่ฮะทุกคน แล้วก็ขยับมาอีกก็ได้นะ อันนี้ตามที่ทุกคนต้องการเลย ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับผม ทีนี้ส่วนต่อไป เดี๋ยวตรงนี้ผมอาจจะเอาอะไรเพิ่มนะครับ รู้สึกมันว่างๆไป เดี๋ยวเลื่อนลงมาดูก่อน นี่ครับ อาจจะเอาเป็นตัวนี้ก็ได้นะ ก็คือผมจะเอาเป็นนี้แล้วกัน Autodesk เดี๋ยวก๊อปตรงนี้ลงมานะครับ วางลงไปนะครับ แล้วก็ผมจะทำตัว test ใช่ไหมครับตรงนี้ ก็เราสามารถใช้เป็นตัวนี้ครับ rectangle เลย ก็วาดไป ผมจะให้มันมีขนาดสัก 370 สูง 15 พิกเซลนะครับ หรือว่าเอาสัก 10 ก็พอนะครับ โอเค แล้วก็ผมจะเปลี่ยนสีนะ เป็นสีนี้แล้วกัน ปึ๊บ โอเคนะครับ เป็นสีหลอดการทดสอบนะครับ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้ เราจะมีการเขียนข้อความนิดนึงนะฮะ ก็ลากลงมานะครับ ปรับเป็น 14 ใช่ไหมฮะ แล้วก็จาก bold เป็น regular นะครับ แล้วก็จะเขียนว่า 18 Core iMac Pro นะครับ ปึ๊บ โอเคนะครับ แล้วก็อาจจะมี test อะไรอีกตามนี้นะ เนี่ย อาจจะเพิ่มมาก็ได้นะครับ โอเค ตรงนี้ก็ให้มันเหลือสัก 300 หรือว่าสัก 250 นะครับ แล้วก็ตรงนี้ให้มันเหลือสัก 150 ทีนี้ก็เขียนนะครับ 10 Core iMac Pro แล้วก็ 4 Core iMac ซึ่งอาจจะเปลี่ยนสีตามเขาก็ได้นะครับ ก็ตรงนี้อาจจะเป็นสีแบบม่วงๆหน่อย แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสีเทา นี่นะครับ ซึ่งรูปภาพก็อาจจะขยายเพิ่มก็ได้นะ ให้มันดูแบบสมส่วนกันนิดนึงนะครับ โอเคนะครับ เสร็จเรียบร้อยในส่วนของ iMac Pro นะ ก็เหมือนเดิมเราจะมาทำการกรุ๊ปมันนะครับปึ๊บ ตามนี้นะฮะ กด Command G เปลี่ยนเป็น iMac Pro นี่นะครับ เรียบร้อย โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับ จากนั้นเหลือรูปภาพสุดท้ายใช่ไหมครับทุกคนก็คือจะเป็นรูปภาพตัวนี้นะครับ ก็ลากลงมาเลยนะฮะ โอเค ตรงนี้เดี๋ยวผมจะขอปรับขนาดให้มันอยู่ข้างในตัวนี้นะฮะ นี่นะ ประมาณนี้นะ เลื่อนขึ้นไปนิดนึง โอเค เดี๋ยวความสูงเนี่ยนะครับ ผมจะเอาสัก เดี๋ยวผมขอเลื่อนขึ้นไป ตรงนี้ผมไม่ได้กดชิปนะทุกคน ก็ผมเอาสัก 750 แล้วกันนะครับ ตรงนี้ นี่นะฮะ โอเคนะครับ แล้วผมก็จะมีข้อความนะครับ ตามนี้เลย โอเค ข้อความนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาเพิ่ม text นะฮะ เขียนตรงนี้เลยว่า Mac OS Big Sur นะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนสีฟอนต์เป็นสีขาวนะครับ แล้วก็ขนาดฟอนต์เป็น 72 เดี๋ยวเอาสัก 64 แล้วกัน แล้วก็ font weight เป็น bold นะครับ จะเอามาวางไว้ตรงกลางประมาณนี้นะฮะ ซึ่งตรงนี้เราอาจจะต้องเพิ่มเงาไปด้วยนะ ก็มาที่ Effects บวกไปนะครับ โอเค เงา เดี๋ยวผมขอเพิ่มความเบลอนิดนึงสัก 10 นะฮะ นี่นะครับ โอเค จากนั้นก็จะเป็นคำนี้ใช่ไหมฮะ doing it all in all new ways นะฮะ เดี๋ยวจริงๆผมว่าตรงนี้น่าจะต้องปรับเล็กลงนะ สัก 24 เล็กไปไหม 36 โอเค 36 กำลังดีนะฮะ เอาวางไว้ตรงนี้ แล้วก็ข้อความตรงนี้นะครับ เดี๋ยวก๊อปมาแล้วก็เพิ่ม text ใหม่ วางลงไปนะครับ ข้อความตรงนี้ก็จะเพิ่มขนาดสัก 64 64 ก็ได้นะ เดี๋ยวผมย้ายลงมาประมาณนี้ดีกว่า แล้วก็เปลี่ยนสีนะครับ เป็นสีขาว จากนั้นก็เพิ่มเงาไปนะครับ ปรับเบอร์นะครับ เป็น 10 พิกเซลนะฮะ โอเคนะ ประมาณนี้ได้อยู่นะครับ แล้วก็ผมจะมีปุ่มตามนี้ครับ learn more เราก็จะก๊อปตัวนี้มาก็ได้ เขียนว่า learn more ตามนี้นะฮะ เดี๋ยวปรับ bold เป็น regular แล้วก็ size เป็น 18 แล้วกัน เดี๋ยวตัว L เป็นพิมพ์ใหญ่นะฮะ เอามาไว้ประมาณตรงนี้นะ โอเค นี่ครับได้อยู่ หรือว่าผมว่าเอาคำนี้ให้มันใหญ่นิดนึง 96 เออ นี่นะฮะ อ่ะ นี่นะได้อยู่นะครับ จากนั้นก็ส่วนสุดท้ายคืออะไรครับ เป็น footer ใช่ไหมเดี๋ยวก่อนอื่นเลยเรามากรุ๊ปก่อนนะครับ ก็เลือก pick ตรงนี้แล้วก็ถึงตรงนี้ฮะ กด Command G นะครับ กรุ๊ปว่าเป็น Call to action แล้วกัน CTA นะครับ ส่วนสุดท้ายคืออะไรครับ ก็คือจะเป็นตัว footer ใช่ไหมโอเค ซึ่ง footer ตัวนี้ผมไม่อยากทำอะไรมากนะ ก็ง่ายๆเลยแล้วกัน ก็คือเอาข้อความมานะครับ แล้วผมจะ copyright ตัวนี้แล้วกัน วางลงไปนะครับ แต่ผมจะเปลี่ยนเดี๋ยวก่อน ผมจะเปลี่ยนตรงนี้ครับเป็น Apple Clone นะครับ แล้วก็ข้อความเปลี่ยนขนาดสัก 24 นะครับ เอามาวางไว้ตรงนี้ จากนั้นก็จาก bold เป็น regular แล้วกัน เดี๋ยวตรงนี้ข้อความเอาเล็กลงนิดนึงแล้วกัน 18 แล้วกันนะครับ นี่ครับ แล้วก็อาจจะเอามาไว้ชิดซ้ายตรงนี้ก็ได้นะ เนี่ยนะครับ จากนั้นแล้วก็อาจจะมีพวก privacy policy อะไรพวกนี้ก็ได้นะ ก๊อปมาเลยก็ได้นะครับ แล้วก็ shift option ลากมา double click วางตรงนี้ลงไปนะครับ เดี๋ยวผมเอามีแค่ตรงนี้แล้วกัน term แต่ตรงนี้ไม่ต้องมี มีแค่นี้นะครับ ผมจะใส่พายไปแล้วก็ตัวนี้ด้วยนะฮะ โอเค ก็มาวางไว้ประมาณนี้ หรือตรงนี้ทุกคนอาจจะมีแบบเป็นตัว rectangle ก็ได้นะ ก็วาดมา นี่นะฮะ วาดมา ก็ความสูงเหมือนเดิม เดี๋ยวผมจะเอาสัก 50 นี่ฮะ แล้วตรงนี้เดี๋ยวเราลากมาให้มันอยู่ด้านล่างพวกข้อความตรงนี้เห็นไหมนะครับ จากนั้นก็ปรับข้อความให้อยู่ตรงกลาง หรือว่าเราจะเลือก 2 ตัวนี้เลย แล้วก็เลือกที่ตัว rectangle ตัวนี้ จากนั้นเลือกตรงนี้ครับ ในส่วนของการ align vertical centers นะครับ คลิกไป เห็นไหม มันก็จะถูกจัดอยู่กึ่งกลางตามนี้นะครับ ตามแกนแนวตั้งนั่นเองนะฮะ ส่วน footer เนี่ย ผมอาจจะเปลี่ยนเป็นสีอะไรดีอะสีดำแล้วกัน เอาสักดำเหมือน Apple เลยอะเดี๋ยวคลิกขวาก่อน inspect นะฮะ ผมอยากจะดูว่า อ๋อ สีเป็น 101010 นะครับ ก็จะเปลี่ยนตามนี้ ส่วนสีฟอนต์นะครับ เลือก 2 ตัวนี้แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีขาวนั่นเองนะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับ ทุกคนนี่นะฮะ Website ของเรา จากนั้นเนี่ย จะเห็นได้ว่ามันจะมีตรงนี้เห็นไหม มันเกินมาตรงนี้ครับ ก็ง่ายๆเลย ก็มาเลือกที่เฟรม แล้วผมก็จะ เลื่อนขึ้นไปแบบนี้เห็นไหมฮะ เราก็สามารถปรับความสูงของมันได้ก็เลื่อนขึ้นไปให้มัน snap กับ footer ของเราตรงนี้ฮะ แล้วก็สุดท้ายเลยก็คือตัวคอนเทนเนอร์เส้นตรงเนี้ยนะครับ ก็อาจจะปิดตามันไปเลยก็ได้ตรงนี้ปุ๊บเห็นไหมก็จะหายไปแล้วเห็นไหมฮะ ก็จะได้มาแล้ว Website ของเราตามนี้ครับที่ออกแบบด้วย Figma นั่นเองนะครับผมโอเคทุกคนก็สำหรับวิดีโอนี้ครับในเรื่องของการใช้ Figma ในการออกแบบ Website นะครับก็จะประมาณนี้นั่นเองนะครับก็หวังว่าทุกคนจะได้เรียนรู้อะไรเพิ่มเติมกันนะครับผมใครที่อยากเป็นเว็บดีไซน์ก็ลองไปฝึกนะครับดูเรื่องของดีไซน์ต่างๆ หรือว่าหา inspiration ดูนะครับสำหรับวิดีโอนี้ครับหากชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับแล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สำหรับใครนะครับที่ต้องการ support ช่อง patiphan phengpao นะครับตอนนี้เนี่ยทุกคนก็สามารถที่จะสมัครสมาชิกช่องได้แล้วนะครับเพียงเดือนละ 35 บาทเท่านั้นนะครับก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับผมขอบคุณทุกคนที่ support และก็รับชมวิดีโอเสมอมานะครับยังไงผมก็จะผลิตเนื้อหาดีๆแบบนี้ต่อไปให้ทุกคนเนี่ยได้ศึกษากันนะครับผมแล้วเจอกันครับ